สวัสดีค่ะ เพราะหุ่นดีไม่ได้ถูกสร้างในวันที่ทุกอย่างเป็นใจ แต่มันถูกสร้างในวันที่คุณอยากล้มเลิก พบกับเรื่องราวของต้น ชายหนุ่มที่ลดน้ำหนักพังมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งเขาได้พบกับความลับที่ว่า การนับหนึ่งใหม่บ่อยๆ ไม่ได้ช่วยอะไร แต่การนับต่อแม้ในวันที่พ่ายแพ้ต่างหาก คือกุญแจสู่ชีวิตใหม่ The หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Runner วิ่งร้อยครั้ง พังร้อยครั้ง แต่ไม่หยุดเดิน เราไปส่งกำลังใจช่วยต้นกันค่ะ
ต้นเริ่มต้นเช้าวันจันทร์ด้วยความฮึกเหิม เขาเขียนเป้าหมายลงในสมุดด้วยลายมือตัวบรรจง ลด สิบห้า กิโลใน สาม เดือน เขาเตรียมอกไก่ต้มจืดชืดใส่กล่องไปออฟฟิศ และตั้งใจว่าจะไม่แตะชานมไข่มุกเด็ดขาด
เอาละ เริ่มด้วยอกไก่สามมื้อ วิ่งวันละ ห้า กิโล พักได้หนึ่งวัน ไม่มีข้อยกเว้น เราต้องผอม ต้องหุ่นดี
สู้ๆนะเพื่อน กูเห็นมึงพูดประโยคนี้มาเป็นสิบครั้งแล้วว่า ครั้งนี้จะรอดถึงวันพุธไหม
เย็นวันพุธ ตรี เพื่อนสนิทจอมยั่ว เดินมาที่โต๊ะพร้อมข่าวดีว่า โปรเจกต์ผ่านแล้ว เจ้านายเลี้ยงไก่ทอด
เฮ้ยต้น ชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอกหนังกรอบๆนี่ของโปรดเลย
ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินใจเขา เมื่อกินไก่ไปแล้ว ต้นคิดว่า ไหนๆ วันนี้ก็พังแล้ว เขาจึงสั่งเบอร์เกอร์ และเฟรนช์ฟรายมากินต่อที่บ้านตอนดึก เขารู้สึกเหมือนแก้วที่ร้าวแล้วสู้ทุบให้แตกละเอียดไปเลยดีกว่า พรุ่งนี้เขาตัดสินใจนอนตื่นสายและงดไปวิ่ง
ป้าครับ ป้าวิ่งแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ ผมเริ่มได้สามวันก็เลิกแล้ว
ใครบอกล่ะ ป้าไม่ได้วิ่งทุกวันหรอก วันไหนปวดเข่าป้าก็นอน แต่ป้าแค่ไม่ยอมหายไปนานเกินสองวัน หัวใจมันอยู่ที่การไม่ยอมหยุดเดิน ต่างหากนั่นแหละ การกินพลาดมื้อเดียวไม่ได้แปลว่าชีวิตพัง อย่าไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ ให้ลูกนับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ต่อไปเรื่อยๆ
เช้าวันอังคารที่ฝนพรำ ต้นไม้อยากลุกจากเตียง เขานึกถึงคำป้าแขก ทำแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ เขาจึงลุกมาใส่ชุดวิ่งและผูกเชือกรองเท้า แล้วนั่งอยู่บนโซฟาห้านาที แม้ไม่ได้ออกไปวิ่ง แต่เขารู้สึกว่าเขาชนะใจตัวเองที่ยอมลุกขึ้นมา พอใส่ชุดแล้ว ต้นรู้สึกว่าการออกไปเดินรับลมที่ระเบียงมันง่ายขึ้น เขาเริ่มสควอตกลางห้องนั่งเล่น สิบครั้ง ชัยชนะเล็กๆนี้ทำให้เขามีแรงไปทำงานด้วยความภูมิใจ ผ่านไปหนึ่งเดือน ต้นน้ำหนักลดไปแค่ ศูนย์จุดห้า กิโล เขาเริ่มสติแตก
ป้า ผมทำมาเดือนหนึ่งแล้ว แต่น้ำหนักลดไปแค่ขีดเดียวเอง ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ตาช่างมันโกหกเก่งนะต้น ลองใส่กางเกงตัวเก่งดูสิ ถ้ามันหลวมขึ้น ก็แปลว่าร่างกายลูกเปลี่ยนไปแล้ว
ต้นพบว่ากางเกงที่เคยคับเริ่มหลวมลง เพราะไขมันถูกแทนที่ด้วยกล้ามเนื้อ นัดรวมญาติวันอาทิตย์มีแต่ของชอบ ทั้งหมูกรอบและทองหยิบ ต้นตัดสินใจ กินอย่างมีสติ เขาตักของชอบมากินในปริมาณที่พอหายอยาก และเน้นกินผักกับโปรตีนก่อน เขาไม่รู้สึกโหยหาเหมือนเมื่อก่อน โปรเจกต์ใหม่ถาโถม ต้นต้องอยู่เคลียร์งานจนถึงเที่ยงคืนติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ เวลาเข้ายิมกลายเป็นศูนย์ ความเครียดเริ่มสะสม และเขาอยากกลับไปกินขนมหวาน แทนที่จะยอมแพ้ ต้นเลือกใช้บันไดหนีไฟแทนลิฟต์และเดินไปสั่งข้าวแทนการใช้แอปสั่งอาหาร การขยับคือการออกกำลังกาย เขาประยุกต์ใช้ชีวิตให้เข้ากับสถานการณ์
ทำไมคุณถึงไม่เลือกผม
ต้นอกหักจากผู้หญิงที่เขาแอบชอบ เขาซึมเศร้าและกลับไปกินไอศกรีมถังใหญ่คนเดียวในคืนวันศุกร์ น้ำตาผสมกับรสวานิลลา เขารู้สึกพ่ายแพ้อย่างรุนแรง
คนเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะต้น พลาดได้ ร้องไห้ได้ แต่อย่าลืมให้อภัยตัวเอง
ป้าครับ ผมสมัครวิ่ง สิบ กิโลแล้วนะ ผมอยากรู้ว่าร่างกายที่ผมดูแลมาหนึ่งปี มันจะพาผมไปได้ไกลแค่ไหน ขาจะขาดแล้ว อีกสามโล ทำไมมันไกลจังวะ
ต้นเข้าเส้นชัยเป็นลำดับกลางๆของแถว แต่น้ำตาเขาคลอเบ้า เขาไม่ได้ชนะใคร แต่เขาชนะนิสัยเดิมๆของตัวเองที่ชอบล้มเลิกกลางคัน หนึ่งปีผ่านไป ต้นไม่ได้มีซิกแพคชัดเจนเหมือนนายแบบ แต่เขามีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่ยืดหยุ่น เขาไม่ใช่คนอ้วนที่กำลังพยายามลดน้ำหนักอีกต่อไป แต่เขาคือนักวิ่งที่รักการกินอย่างสมดุล ชีวิตของเขามีความสุขเพราะเขารู้ว่า ความสม่ำเสมอชนะทุกอย่าง
ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง My Little Orca แชร์ไปให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะนะคะ